你好，你好，你好吗？你好，你好，你。
Hello，大家好สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะเอ่อวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในที่หน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ เรื่อง时间นะคะ วันนี้เราซื้อนะคะจะมาสอนนักเรียนนะคะในเรื่องของการเขียนเวลานะคะ เขียนเป็นแบบประโยคยาวๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะ อ่าวิธีการเขียนประโยคบอกเวลานะคะ นักเรียนนะคะ ก็จะต้องเขียนเวลานะคะ เหมือนที่เราซื้อสอนไปในชั่วโมงที่แล้วนะคะ ก็จะมีเวลานะคะ แล้วก็บวกด้วยคำว่าเตียนที่แปลว่าโมงนะคะ แล้วก็เราจะมาบวกกันด้วยคำว่าเฟินที่แปลว่านาทีนะคะเอ่อคำศัพท์สองคำนี้นะคะ เราซื้อสอนนักเรียนไปแล้วนะคะ ในชั่วโมงที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในตัวอย่างที่หนึ่งนะคะเอ่อนักเรียนดูตามเข็มนาฬิกานะคะ เข็มสั้นของเราอยู่ที่เลขเจ็ดใช่ไหมคะ แล้วก็เข็มยาวนะคะอยู่ที่เลขเอ่อสามนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะเขียนเป็นเวลานะคะ อันนี้เราซื้อให้มานะคะ ในช่วงเวลา เจ็ดโมงสิบห้านาทีนะคะ เจ็ดโมงสิบห้านาทีนะคะ เวลานักเรียนเขียนนะคะ นักเรียนดูตามเราซื้อไปทีละสีนะคะเอ่อเวลา เจ็ดโมงสีชมพูนะคะเจ็ดนะคะเจ็ดสีชมพูนะคะ เราจะเขียนได้เป็นคำว่าชีชีนะคะ แล้วก็คำว่าโมงนะคะคำว่าโมงตัวนี้จะอยู่ในส่วนของจุดตรงกลางที่เป็นสีชมพูนะคะคำว่าโมงก็คือคำว่าเตียนนะคะ นักเรียนเขียนตามตัวได้เลยนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะสิบห้าสิบห้านะคะ คือตัวสีเขียวนะคะ ตัวสีเขียวคำว่าสิบห้านะคะ เราจะเขียนเป็นภาษาจีนก็คือคำว่า十五十五สิบห้าสิบห้า十五十五และคำว่านาทีในตัวสีแดงนะคะ ก็คือคำว่าเฟินเฟินนะคะเจ็ดโมงสิบห้านาทีนะคะ เราจะอ่านออกเสียงและเขียนได้เป็น七点十五分七点十五分七点คือเจ็ดโมง十五分คือสิบห้านาทีนะคะ อ่าต่อไปนะคะในตัวอย่างที่สองนะคะ สิบโมงสิบนาทีนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ เข็มสั้นของเราจะอยู่ที่เลขสิบใช่ไหมคะ และเข็มยาวจะอยู่ที่เลข เอ่อสองใช่ไหมคะ สิบโมงนะคะ นักเรียนดูสีชมพูนะคะ สิบ คำว่าสิบก็คือคำว่า十โมงคือคำว่าเตียน ต่อไปนะคะ สิบตัวหลังตัวสีเขียวนะคะ เราก็เขียนเหมือนเดิมเลยคือคำว่า十ต่อไปนาทีนะคะ เราจะเขียนได้เป็นเฟิน เฟินนะคะ สิบโมงสิบนาทีนะคะ สิบจุดสิบนนะคะ เราจะเขียนได้เป็น十点十分十点十分สิบโมงสิบนาทีนะคะ เราจะเขียนได้เป็น十点十分十点十分อ่าต่อไปนะคะ ตัวอย่างในตัวอย่างที่สามนะคะ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีอ่า สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาที ถ้านักเรียนดูตามเข็มนาฬิกาดูตามนาฬิกานะคะ สิบสี่นาฬิกาของเราเข็มสั้นจะอยู่ที่เลขสองใช่ไหมคะ เข็มสั้นอยู่ที่เลขสองตามที่หลักสูตรสอนไปในชั่วโมงที่แล้ว ถ้าเกิดว่าเวลาเป็นตีสองหรือว่า สิบสี่นาฬิกา ถ้าเข็มสั้นอยู่ที่เลขสองให้นักเรียนเขียนคำว่าเหลียงเตียน เหลียงเตียน ต่อไป เอ่อ สี่สิบนาทีนะคะ สี่สิบนาทีของเรานะคะ นักเรียนเขียนตามตัวได้เลย สี่และสิบ คำว่าสี่คือคำว่าซื่อ สี่คือคำว่าซื่อ และสิบคือคำว่าสือ สิบคือคำว่าสือ สี่สิบคือคำว่าสือชื่อ สี่สิบคือคำว่าสือชื่อ และตามด้วยนาทีที่เราเขียนว่าเฟิน เพราะฉะนั้นถ้าเราจะบอกว่า สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีหรือในภาษาไทยบ่ายสองโมงสี่สิบนาทีเราจะเขียนได้ว่าเหลียงเตียนซื่อสือเฟิน เหลียงเตียนซื่อสือเฟิน โอเคไหมลูก โอเคไหม อ่า ถ้าอย่างนั้นเราไปดูกันที่ เรามาดูกันที่แบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดนี้นะคะเราซื้อนะคะให้นักเรียน วาดเข็มนาฬิกาให้ตรงกับเวลาที่กำหนดให้นะคะ ตัวอย่างเช่น เข็มนาฬิกาที่หนึ่งนะคะ เราซื้อให้มาตีสองสามสิบนาทีตีสองสามสิบนาทีเพราะฉะนั้น ให้นักเรียนวาดเข็มสั้นอยู่ที่เลข สอง นะคะและเข็มยาวอยู่ที่เลขหกใช่ไหมคะอันนี้เราซื้อขอเพิ่มเติมไปให้นักเรียนนิดนึงนะคะตรงช่องว่างด้านล่างที่มีสีขาวอยู่นิดนึงนะลูกเราซื้อให้นักเรียนนะคะเขียนภาษาจีนลงไปด้วยนะคะอย่างเช่นตีสองสามสิบนาทีนะคะนักเรียนก็จะเขียนคำว่าเหลียงเตียนซานฉือเฟิน เหลียงเตียนซานฉือเฟินแบบนี้นะคะ และซื้อให้นักเรียนนะคะทำทั้งหมดห้าข้อนะคะแผ่นนี้จะมีคะแนนทั้งหมดสิบคะแนนนะคะถ้านักเรียนไม่เข้าใจหรือมีข้อสงสัยอะไรนะคะให้นักเรียนถามผ่านครูประจำชั้นหรือว่าให้นักเรียนถามผ่านผ่านทางไลน์กลุ่มวิชาภาษาจีนเพื่อการสื่อสารได้เลยนะคะไลน์กลุ่มที่เราเราส่งงานแล้วก็มีการพูดคุยกันในนั้นนะคะนักเรียนสามารถถามลงมาในนั้นได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ของเราซื้อนะคะก็ฝากนักเรียนไว้แค่นี้และเรามาเจอกันใหม่ในหน่วยการเรียนรู้หน้านะคะวันนี้เราซื้อลาไปก่อนบ๊ายบายใจเจียนสวัสดีค่ะ
家好，大家好。你好，你好，你好吗？你好，你好，你好吗？你好，你好，你好吗？大家好，大家好。